สวัสดีฮาโลวีนนะทุกคน ยังไม่ถึงวันก็จริงนะคะ แต่เก้าสิบเก้าคืนในป่าก็ยังครึกครื้นเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเล่นฮาโลวีนแบบจริงๆจังๆกันนะคะ Trick or Treat เริ่มต้นจากคุณพี่ฟักทองคนนี้เลย สวัสดีฮาโลวีน เอ่อ Open Shop เลยค่ะ Open Shop ร้านค้านะคะ ที่ต้องใช้ลูกอมในการแลกเราได้มาแค่สี่อันเองอะมีของให้แลกมากมายนะคะ อันนี้คืออะไรอะอาชีพใหม่เหรอ ไม่รู้เลย อุ้ยหมาโครงกระดูกเหรอ ดูกดูกดูกอีกแล้วปะเนี่ย มาแล้วค่ะสำหรับเก้าเก้าคืนในปู่ ความจริงเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยที่เราเล่นไปอ่ะทุกคนไม่เจอเทียนเลยนะ แบบไม่ไม่ไม่เจอเทียนเองเลย เปิดกรงเปิดกล่องหรือว่าเปิดบ้านอะไรไม่ไม่เจอเทียนเลยนะคะ เห็นมัน drop อยู่แค่กับไอคนที่มาเยือนบ้านเราอะฟาร์มไปก่อนนะคะ ช่วงต้นเกมก็คงจะใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่าเราเล่นคนเดียวแล้วก็หาของคนเดียวซะส่วนใหญ่นะคะ สบายๆวันนี้ เราแค่มา เราแค่มาเคาะบ้าน ไม่ได้จะแบบมาฆ่าฟันอะไรกับใครอะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านเนี่ยจะฆ่าฟันเราไหม ฟักทองอันนี้เนี่ย เหมือนจะกินได้นะ กินได้ปะ กินไงอะอ๋อ นี่ไง อ๋อ งั้นกินเลย งำงำงำโอ้โห ให้โคตรเยอะอะ อู้ ให้เยอะพอๆกับเนื้อหมาเลยอะทุกคน เออเออดีดีดี ไปหาของกันดีกว่าค่ะ เข้าบ้าน นู่นไงบ้าน Trick or Treat เออ แต่ว่าเรายังไม่มีเทียนเลยค่ะ ขึ้นไปดูข้างบนกล่องไม่รู้มีเทียนหรือเปล่า หวังว่าจะเจอของดีนะจ๊ะ เดินมาถึงนี่แล้ว ไฟฉายอีกแล้วหรือนี่ โอ้ my god เจอไฟฉายบ่อยมากเลยจริงๆ ที่นั่นที่ไหน ข้าเขาไปได้หรือเปล่า โอ้ เราเข้ามาได้ด้วยค่ะ แล้วมีเงินมีทองเต็มไปหมดเลย เก็บของ เก็บของ เปิดประตูค่ะ มีตัวอะไรหรือไม่ อ๋อ ไม่มี เฮ้ย มีกล่อง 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 โอ้โห <laughs> ไหนอะทุกคน เทียนอะหาไม่เจอเลย แต่ว่าไปเราควรค้าแผนที่นะคะทุกคน แผนที่นี่ก็จำเป็นมากเหมือนกันนะ สร้างแผนที่ตรงนี้ โอเค ได้แล้วค่ะแผนที่ กล่องตอนนี้ที่เราเปิดแผนที่เหมือนจะหาไปครบแล้วนะคะ เราต้องค่อยๆเปิดแมปไปเรื่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวตกใจหมดเลยแก้วกระต่ายน้อย เหมือนจะมากัดเรายังไงก็ไม่รู้นะ ขอเท้ากระต่ายหน่อย ไม่มีเลย <laughs> ทำไมถึงไม่มีเท้ากระต่ายเลยอะรู้สึกว่าจะดวงไม่ดีเลยนะคะ วันนี้เท้ากระต่ายก็ไม่เจอ แล้วก็เทียนก็ไม่มีด้วย เมื่อไหร่อะ สามวันเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนทุกคนเอาความจริงอะคืออยากให้ไอ้ลัทธินั่นมามากเลย อยากให้มาบ้านเรานะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราอยากได้เทียน มันมัน drop จากคนนั้นด้วยใช่ไหมเออถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะ drop จากคนนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอเทียนจากกล่องสักกล่องนึงเลยอะคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไปที่แคมป์ของคุณ ทุกคนกำลังมาฆ่าเรานะคะ มีหนึ่งตัวสองตัว เท่านี้เนาะเท่านี้ ตีมันตีมัน ตีตีเดี๋ยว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 เฮ้ยเรามีนี่นี่หว่าทำไมต้องถืออันนี้ด้วย เออเรามีอันนี้เรามีนี่ตีแรงกว่าตีแรงกว่าตีเลย ตึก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 เอ อได้แล้วค่ะเทียนสองเล่ม เออมัน drop จากอันนี้มีโอกาส drop มากกว่านะคะกับกล่องเนี่ยมันไม่ค่อย drop เลยโอ้เดี๋ยวช้างเหรอ โอ้โห ใครจะไปสู้ได้เอาจริง โอ้โหอย่าอย่าหาเรื่องหาราวเลยค่ะแล้วเข้าบ้านนี้ก่อนมีกระสุนนะคะ ยังไม่ได้ปืนเลยกระสุนเต็มตัวไปหมดแล้ว มาค่ะมืดแล้วตอนนี้มืดแล้วนะคะเอาเทียนไปเดี๋ยวก่อนดูแมปก่อนนะคะโอเคเราตรงไปด้านหน้าตรงนู้น อะไรอะ โอ้โห คุณกวาง กระทิงกระทิงมาเองบอกเลยโอเคเราต้องไปเรารีบไปเลยค่ะ เราเปิดไฟฉายก่อนนี่ไงเจอบ้านแล้ว โอเคเจอบ้านแล้วเราใส่ไฟเลยแล้วเราเคาะประตู โอเคเราเคาะประตูค่ะ สวัสดี Trick or Treat นะ ว่าไง ไม่ ไหนอะ เราได้แล้วนะคะอุ้ย สรุปมันดีหรือไม่ดีอะ เออไม่รู้เลยค่ะทุกคน สรุปมันดีหรือไม่ดีคำว่า trick หรือ treat หรืออะไรนะ <laughs> ไม่รู้เลยนะคะโอเคสำเร็จไปแล้วหนึ่งบ้านนั่นเองนะคะเราได้ของดีมาเราไม่โดนแกล้ง อ่านี่ไงได้มาเจ็ดลูกอมเจ็ดเม็ดเจ็ดเม็ดนะคะ โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราไปอีกบ้านหนึ่งเช้ามาก็ไปหาของกันก่อนดีกว่า ไปทางนี้ใช่ปะเราบอกว่าเราอยากสำรวจเอ่อหอคอยป่ะนั่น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 โอเค ไปค่ะอยากดูว่าเราอาจจะได้เทียนมาเพิ่มนะคะทุกคนอย่าเข้าไปในบ้านดินายออกมาเร็ว นายเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ <laughs> เดี๋ยวก็ตายพอดีหรอก เอาอะไรอ่ะไม่มีเทียนดอกบอ โอ้โหไม่ดอกเทียนแบบนี้ก็แย่ดีอุตส่าห์มาฆ่าถึงที่ปะหาพอไหมทุกคน ไหวใช่ปะเพราะว่าข้างบนมันมีตัวนะคะ นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> ขึ้นบันไดมาด้านหลังลูกน้องเองอะตายหมดแล้วเข้าใจเปล่าเสร็จฆ่ากันหมด กล่องนี้มีอะไร มาดูสิ ปืนไอ้กระสุนหล่นโอเคเราได้ของด้านบนแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรากลับเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าคืนนี้เรามีภารกิจสำคัญนะคะบ้านที่เราจะไปคือด้านนู่นๆที่เราหันหน้าไปนะคะโอเคหยิบเทียนก่อนหันนี้นิดนึงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เย่จุดเลยค่ะเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก trick or treat นะคะ เฟอร์นิเจอร์ trader นะคะ ว่าไงอย่าแกล้งเราเลย ได้เลยอ่ะ เอ้ยเราได้ของดีอยู่ค่ะ ได้ยามา <laughs> เย้ ดีใจอ่ะเราไม่โดนแกล้งสองที่แล้วนะคะทุกคนอืมบ้านนี้ trick or treat หู trick or treat สองบ้านเลยอ่ะตรงเนี้ย น่ามาเหมือนกันนะคะ น่ามาเหมือนกันแต่ว่ามันไกลมากมันเกือบสุด map เลยอะทุกคนหูไกลไกลต้องหาใกล้ๆก่อนแต่อย่ามาไกลขนาดนี้สิ่งที่เราอยากจะสร้างเนี่ยคือสองอย่างนี้ สองอย่างขาประจำของ eyeyabee <laughs> ที่อัปเกรดโต๊ะเมื่อไหร่ก็จะต้องสร้างตลอดเลยนะคะ ชอบไม่รู้ชอบอะไร รู้สึกว่ามันจำเป็นอ่ะสองอย่างเนี้ย ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่เราว่าจำเป็นมากเนี่ย มันบอกเวลาด้วย แล้วก็บอกทิศทางด้วยนะคะ ที่เราไป นี่ก็ trick or treat เหมือนกัน อุ้ยนั่นไง กล่องเรายังไม่ได้เปิดเลยค่ะ โอเคไป เปิดกล่องมาไม่รู้กี่กล่องนะเนี่ยยังไม่เจอเทียนสักเล่มเลยทุกคน แล้วก็ไม่เจอ เจอกระสอบดี กระสอบดี ตกน้ำไปแล้ว อะไรเนี่ย กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกบ้าน ที่โล่งโจ้งมาก กำลังแอคอยู่ <laughs> รอ เรามีปืนนะคะ เรามีปืน เออ จุก หูเยอะ เยอะรอบนี้เยอะ ได้เทียนหลายเล่มเลย เออ จุกไป จุกไป อย่าวิ่งไปเจอกวางเขาล่ะ เดี๋ยวมันตบให้ เรียบร้อยล้มหนึ่งนะคะ เอาตัวยิงนี่ก่อน ยิง เออ โหลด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 กัน แล้วก็ยิง แล้วก็ยิง โอ้โห กว่าจะตายนะเนี่ย ยิง ยิง มี cooldown การยิงด้วยประเด็น ตีเลย นี่ไง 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 เออ ง่ายๆนะคะ เลิกจุก <laughs> จะได้เลิกจุก เดี๋ยว แล้วได้เทียนเล่มเดียวหรอ โอ้โห เซ็งเกิน ใจร้ายอ่ะ มาบุกตั้งหลายตัวให้เทียนเล่มเดียว บ้าบอ ฮะ บ้าบอไปใหญ่แล้ว นี่นี่นี่ ฝั่งซ้ายมือ มีปะ นี่ไงเจอบ้านแล้วเนี่ย นี่ไง นี่ไง ต้องตีหมาก่อนทุกคน เดี๋ยวมันฆ่าเรา โอเค ตัวนี้ อ้า อย่า อ้า อย่า อย่า เออ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราจุก เราจุกนะคะ เราจุก ไล่อะไรนักหนาเนี่ยฮะ ฮะ ไล่อะไรนักหนา ไล่อะไรนักหนารำคาญ ไปได้แล้วไป เออ ไม่รู้เรื่อง เทียน นั่นไง นั่นไง เราเก็บ เรา เรา เฮ้ย เราทิ้งเทียนไว้ตรงนี้อ่ะ มันค่อนข้างไกลบ้านนะคะทุกคน มันค่อนข้างไกลบ้าน อ่ะ เก็บไว้ นี่ไงบ้าน trick or treat เรา trick or treat ไปเลย เรา trick or treat ไปเลย <laughs> แวะไปเลยนะคะ มา เฟอร์นิเจอร์ trader อีกแล้วนะคะ มา trick or treat สวัสดีค่ะ ได้เป็น เย้ โอ้โห เงิน ได้เงินเยอะมาก โอ้โห ขอบคุณค่ะ เย้ ไม่เสียแรงนะคะที่ตามหาเทียนเยอะขนาดนี้มาก่อน ไปกันเลย ปืนหนึ่งดอกไอ้อย่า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 โหลดโหลดโหลด ไอ้กวางอย่ามายุ่งกับเรานะ ไอ้กวางอย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะ ยิงอีกตัวหนึ่งโอ้ย reload ลืมโหลดนะคะ ลืมโหลด เออ แล้วก็ใช้ไม้ตีเลย ใช้ไม้ตี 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 <laughs> หิวด้วยโดนตีด้วยอ่ะไม่ ตายอีกแล้ว Trick or treat <laughs> เราได้มาแค่สิบสามอันเองนะคะ ไม่ไม่น่าจะพอซื้ออะไรได้แหละใช่ไหม เออมันมันขั้นต่ำยี่สิบนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของเนี่ยสิบไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรนะคะอ่าโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับ Trick or Treat กิจกรรมฮาโลวีนของ เก้าสิบเก้า คืนนะ สนุกดีนะคะ ถือว่ามีอะไรให้ทำแล้วก็ฟักทองที่ drop อยู่ตามฉากก็ช่วยประหยัดแบบเวลาเราใช้เวลาไปตีสัตว์ตีสัตว์เพื่อที่จะกินข้าวอะนะคะเออประหยัดเวลาดีนะ สนุกดีค่ะ ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ Eyeyabee บ๊ายบายนะ